สวัสดีครับ ผมกบนาครับ หลายๆคนครับ รอลุ้นเลขจากสายตรงเจ๊เมืองเขมร ลอตเตอรี่ห้าร้อยใบงวดที่ผ่านมานะครับเนาะเลขของเจเราบ่เข้าครับ ไม่เข้าเลขล่างของเราบ่เข้าแต่เราไปถือเลขหกสามหนึ่งเลขท้าย เราเพิ่งบอกผมมือนี่แหละว่าเราถือเลขท้ายสามตัวท้าย ที่ว่าหมุนหมุนสองเทื่อนะครับ ที่รางวัลละ สี่พัน บาทนะครับ เราถูกเลขหกสามหนึ่งผู้ใดจำได้นะครับว่างวดที่ผ่านงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะเราบอกว่าเรามักเลขเนาะเราเรามักเลขมันจะมีเลขหกศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่ง สามหนึ่ง เก้าหนึ่ง หนึ่งในหันก็คือมีสามหนึ่งครับเราบอกว่าเราซื้อสามหนึ่งน่ะหนึ่งร้อยใบสามหนึ่ง หนึ่งร้อยใบบังเอิญครับบังเอิญว่ามันมีหกสามหนึ่ง สามสิบใบครับอยู่ในหันเราบอกว่าเราถือหกสามหนึ่งทั้งหมดสามสิบใบถือว่าโชคดีครับบ่ถือเลขสองตัวแต่ถูกเลขท้ายสามตัวหกสามหนึ่งได้สามสิบใบแล้ววะทั้งหมดหนึ่งร้อยใบครับเราถือสามสิบใบคือหกสามหนึ่งความโชคร้ายหวังถือเลขสองตัวครับบ่ถือไปถือเลขสามตัวเราก็ยังว่าโอ้ยก็ยังพอได้เงินคืนมาหน่อยนึงแล้ววะได้ประมาณแสนกว่าบาทเขาเอาเงินมาให้เราแสนกว่าบาทครับเลขท้ายสองเลขท้ายสามตัวเหมือนกับงวดนั้นครับงวดนั้นเราซื้อสามสองเนาะมันออกเลขบนอันนั้นคือรางวัลที่หนึ่งบ่มีบ่มีเฉียดรางวัลที่หนึ่งเลยหรอวะแต่งวดนี้สามหนึ่งเราซื้อมามันมีตรงตรงกันคือหกสามหนึ่งบังเอิญเจ๊ถูกเลขท้าย สี่พัน บาททั้งหมดสามสิบใบเราก็ดีใจอยู่ครับได้เงินแสนกว่าบาทแต่ว่าก็เราซื้อมาหลายซื้อหมดหลายครับแต่ก็ได้เงินมาหน่อยนึงเราก็พอดีใจอยู่ครับ <laughs> งวดนี้ครับเจก็จะมาบอกเลขต่องวดนะครับลอตเตอรี่ห้าร้อยใบเหมือนเดิมครับผมบอกเลยครับว่าอย่าไปซื้อหลายเหมือนเราครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเอาไว้พิจารณาครับเอาไว้เปรียบเทียบกับเลขตัวเองแล้วก็เอาไว้เปรียบเทียบกับเลขอาจารย์อื่นๆกันเลยครับอย่าไปซื้อคือเราครับซื้อคือเรามีเงินแสนกับหมดหมดเงินแสนครับแต่เราเก็บเงินไว้ดีกว่าครับซื้ออย่างละใบสองใบนะครับให้เราอุดหนุนรัฐบาลไปซะเงินเราหลายแต่เราก็ซื้อไว้นิดหน่อยครับซื้อไว้พอลุ้นแต่ถ้าหากว่าเป็นเลขที่เรามักเราคอยไปไปเน้นเนาะครับเนาะลอตเตอรี่ห้าร้อยใบของเจ๊สายตรงจากเมืองเขมรงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้าเจ๊เราก็ให้มาเรียบร้อยครับเหมือนเดิมครับหนึ่งร้อยใบสามหางแล้วก็ห้าร้อยใบหนึ่งหางเหมือนเดิมครับก็ลองพิจารณาดูครับเนาะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตบอกตัวเลขของงวดนี้ให้ทุกคนได้พิจารณามั้งครับ ตัวเลข ลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบครับ หนึ่งร้อยใบนะครับ ตัวเลขจะมี แปดสองครับ แปดสอง เก้าสาม เก้าห้า อันนี้คือหนึ่งร้อยใบนะครับส่วน ห้าร้อยใบ คือ แปดหก แปดหกครับ อันนี้คือลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวล่างครับ บอแน่นะครับอาจจะออกเลขท้าย สามตัว สี่พัน บาทอีกก็ได้เด้บอแน่นะครับ ไม่แน่ลองพิจารณาครับอันนี้คือหนึ่งร้อยใบนะครับหนึ่งร้อยใบของเจ๊ แปดสองเก้าสามเก้าห้า และก็ ห้าร้อยใบคือแปดหก แต่คำว่าแปดหกนี่สำหรับผมว่ามันงามบ่ผมว่ามันเป็นเลขบ่งามครับ บ่งามเลยล่ะ แต่ว่ามันมันออกอย่างให้นะครับเลขล่างแปดหกผมก็บ่แน่ใจว่ามันเคยออกบ่แปดหก แต่เราเป็นอย่างเราเราถึงมักแปดหกจ้ะนะอันนี้คือเป็นเลขที่ว่า เรามักนะครับอันนี้คือเป็นเลขที่เรามักแล้วก็เราเราซื้อลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้ว คือแปดหก ห้าร้อยใบ เก้าสาม แปดสอง เก้าห้าอันนี้คือหนึ่งร้อยใบ อันนี้คือคือก๊อกแรกนะครับอันนี้คือก๊อกแรก ถ้ารุ่นก๊อกที่สองอีกว่าเราสิมีเลขตัวใดมาพิจารณาอีก อืมอันนี้คือเลขล่างสายตรงจากเจ๊เมืองเขมรนะครับเนาะถ้าหากว่ามักเลขตัวใดเราก็ลองจดไว้ครับแต่ถ้าหากว่าบ่มัก เลขที่เราบอกมาถ้าเราก็แค่เบิ่งไว้ซื่อครับไว้เพื่อเปรียบเทียบ แต่ก็บ่ต้องไปซื้อหลายเหมือนเราครับเราก็ เบิ่งซื่อเนาะครับเนาะเบิ่งไว้ซื้อ ใบสองใบก็ได้แต่สำหรับเราก็คือเราทุนเราหลายให้เราอุดหนุน รัฐบาลซอยไทย ก็ถือว่ายังดีครับเนาะที่เรายังอุดหนุนงวดที่ผ่านมาเราก็ซื้อหมด หลายแสน เราก็ได้แค่แสนกว่าบาทครับ ก็ยังบ่ได้ทุนคืนอยู่ แต่งวดนี้เราก็บอกมาเรียบร้อยแล้วครับเนาะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี่คือเป็นเลข ลอตเตอรี่ ของเจเรา แต่ว่า เลข ชุดนี้งวดนี้ คือมีแต่เลขหลักสูง ยอมรับว่าเป็นเลขหลักสูงครับมีแต่เลขหลักเก่าเนาะหลักแปดหลักเก่าหลักแปดหลักเก่า งวดนี้มันจะมาหลักสูงอยู่บ่งวดที่แล้วมันออกเจ็ดห้า งวดนี้เรามาเก้าห้า เก้าสาม แปดสอง แปดหก เราคือบ่มักแปดห้า ผมก็บ่ได้ถามเราเด้เพราะว่าแปดห้านี่อยู่ในเมืองไทยครับ งวดนี้ผมว่าน่าจะเตรียมอันนะแปดห้าแต่ว่าเจเราเราบ่ได้มักเนาะเรามักแปดหก แต่ก็บ่แน่คือกัน ก็ ตัวนี้ก็เลขดังเติบครับนี่อันนี้คือความความคิด เห็นส่วนตัวผมได้ คือช่วงนี้ก็คือเจ็ดห้ามันออกงวดที่ผ่านมาเนาะครับเลขล่าง งวดนี้หลายๆเจ้าก็มีเจ็ดสอง เจ็ดสองก็ ค่อนข้างที่จะไม่แห้งคือกัน ผมอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมเนาะอันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมเอง ดังสำเร็จครับ มีทุกเจ้ามีทุกอาจารย์ดังแห้งดังถล่มทลายแต่ส่วนมากมือออก ไม่ออก แม่นครับ มันบ่ออก ต้องเอาเลขแปลกๆคือว่านะครับ ต้องเอาเลขแปลกๆมันจังสิออกงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับแปดห้า โคตรลัดดังเลยครับ แต่มาออกเจ็ดห้าเห็นบ่ครับ งวดนี้เออเออครับแมนแมน คือแปดห้าไม่รู้ครับแปดห้าดังแห้งในงวดนี้ อาจจะลุยมาแปดหกคือกันไหน บ่แน่เห็นบ่ครับ แปดห้าดังแห้ง อาจจะขึ้นเป็นแปดหก แปดห้าดังอาจจะออกเก้าห้าก็ได้ครับเห็นบ่เอออาจจะเป็นไปได้ครับเนาะคืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แปดห้าดังมากไม่มามาเจ็ดห้า งวดนี้แปดห้าก็ดังมากแต่เจเราซื้อเก้าห้าไว้ แปดห้ามันดังอาจจะออกแปดหกเห็นบ่ครับ เราซื้อขึ้น เออ กับโบเน่ครับอันนี้คือกับโบเน่เนาะอาจจะเป็นไปได้ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมเลยความคิดส่วนตัวของผมเพราะว่าเลขดังหลายๆคนเขาก็ว่านะครับเนาะหลายๆคนเลยแทบจะทุกคนนั่นแหละว่า ดังมากแห้งในกบนาเลขนั่นก็ดังเลขนี้ก็ดังแทบจะทุกเจ้าที่ว่า คนคิดคำนวณเรื่องเลขเนาะ มีทุกเจ้ามีทุกอาจารย์เลขตัวนี้ชุดนี้แต่สุดท้าย ก็ไม่ออก มันออกเลขที่ว่า แต่ละคนบ่ค่อยมีแล้วก็เลขเลขบ่ค่อยดัง สำหรับเลขของ เจ๊เมืองเขมรสายตรงเลขลอตเตอรี่ห้าร้อยใบ ก็ตามที่ผมว่าครับเดี๋ยวผมทวนอีกรอบนึงคือลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบเนี่ยคือแปดสอง เก้าสาม เก้าห้า อันนี้คือหนึ่งร้อยใบส่วนห้าร้อยใบคือแปดหกครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้าก็ขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชม นำเสนอให้ทุกคนทุกคนเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบไว้เป็นเพียงแค่แนวทางถามว่ามากเข้าคอยพิจารณาครับแต่ถามว่าบ่มักเข้ากับลอง เก็บไว้เพื่อพิจารณาไว้ครับสำหรับเลขของเจเมืองเขมรก็มีประมาณนี้ครับถามว่ามีเลขตัวอื่นที่เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ว่าเขามารับชมและก็มาพิจารณาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ